กาลครั้งหนึ่งมีฉันและเธอ กาลครั้งหนึ่งที่เราได้เจอเหมือนความฝันกาลครั้งหนึ่งเมื่อเธอต้องไป ฉันเข้าใจ ยังเก็บไว้แม้จะไกลแสนไกล การถนนหนึ่งในตอนสุดท้ายต้องมีเลิกลา อ่านหนังสือเล่มใดมีหน้าแรกและบทสุดท้าย ชีวิตเราเหมือนกันทุกๆสิ่งต้องจากฉันเข้าใจ และยอมรับมัน
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ น่าจะนครนายกนะ เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน กินอะไรอ่ะ
ผมกินต้มเลือดหมู
หึ
ต้มเลือดหมู
มะพร้าวเหรอ เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน ตอนนี้น่าจะอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
มันเพื่อ
นครนายกเหรอวะ
อ่ายกว่าเขียนความยกอยู่
น่าจะถึงอยู่ประมาณสัก มืดๆหน่อย มาไหม
มืดแล้ว
หลังจากเราสองคนน่ะกินมื้อเที่ยงกันอิ่มแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลย เพราะเราไม่รู้ว่า ปลายทางอ่ะเราจะถึงกันกี่โมง เพราะการเดินทางครั้งเนี้ยเราทำการบ้านกันมาน้อยมากเลย ไปะลุยต่อ
วันเวลาที่ผ่าน สะท้อนเรื่องราวผ่านตา พยายามรักษาหัวใจตัวเองเอาไว้ วันเวลาที่ดี เรื่องราวที่เราเคยมี ทุกวันนี้ยังยิ้มเมื่อคิดถึงเธอ หัวใจตัวเองแม้เธอไม่กลับมา หัวใจตัวเองแม้มันต้องทรมาน หัวใจตัวเองแม้มันต้องมีน้ำตาปล่อยให้กาลเวลาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเอง หัวใจตัวเองแม้เธอไม่กลับมา หัวใจตัวเองแม้มันต้องทรมาน หัวใจตัวเองแม้มันต้องมีน้ำตาปล่อยให้กาลเวลาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเอง
เอาจริงๆนะ บางครั้งเราอาจจะใจจดใจจ่อกับปลายทางที่เราจะไปสัมผัส จนลืมไปว่า ระหว่างทางนั้น อาจจะมีเรื่องราวดีๆ และสวยงามไม่แพ้กันก็ได้ เราวิ่งมาบนถนนมิตรภาพ มาถึงตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิ เราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงร้อย เราเน้นวิ่งเรื่อยๆ สิ่งที่เราเน้นที่สุดทุกการเดินทางทุกครั้ง นั่นคือความปลอดภัยเป็นลำดับแรก ผมคิดว่าคนที่รักการเดินทางก็คิดอย่างผมเช่นกัน
ดีกว่าน้ำเปล่า
พี่เอาน้ำ น้ำเปล่า
หืม ของของตัวดี ร้อน
พักกินเตี๋ยวหน่อย เตี๋ยวเนื้อ
ว่ามีหนาวหนาวเหมือนนี่
ตัวเนื้อ ไปทางอะไรไป
เติมพลังเติมพลัง
ไกลละ
ไก่
ไกลหมดแรง
คนละคนละไก่แล้ว
พักกินก่อนเดี๋ยวลุยต่อ น้ำมันหมด ตอนนี้เราก็มาถึงมืดมากแล้วนะครับดูครับ ใกล้จะถึงภูกระดึงแล้ว เรามาถึงหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นเวลาตีสองกว่าๆมันเป็นเวลาที่ใครๆคงต้องนอนล่ะ แต่ไม่ใช่กับลูกหาบที่นี่ เขาเตรียมสัมภาระกันอย่างน่าสนุก สนุกหรือเปล่าไม่รู้นะหรือผมคิดไปเอง ถามว่าง่วงนอนไหมผมคิดว่าการนอนอ่ะ มันเป็นเรื่องของเด็ก <laughs>
เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ร่างกายต้องการพักผ่อน ปล่อยและทิ้งเรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา ชมดอกไม้ริมทางที่สดสวย ปล่อยใจกับธรรมชาติ เก็บรอยยิ้มแววตาความทรงจำระหว่างทาง นานานา นา นานา
นี่แหละ เหล็กไม่มีเขาเล่นตัวนี้แหละรู้เรื่อง
ให้ป่าเขาลำธารฉลมใจ
แรกเริ่ม ลุย
ออกไปเผชิญโลกกว้าง หยุดความคิดที่มันวุ่นวาย
เป็นไง
ใจปล่อยวาง
เอาเรื่องไงเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
มองดูดาวบนท้องนภา ปล่อยเวลา
แล้วจะรู้
ค่อยๆเคลื่อนไป ฟังเสียงนกบรรเลงบทเพลงบรรเทาจิตใจ
ยอด
เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ร่างกายต้องการพักผ่อน ปล่อยและทิ้งเรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา ชมดอกไม้ริมทางที่สดสวย ปล่อยใจกับธรรมชาติ เก็บรอยยิ้มแววตาความทรงจำระหว่างทาง นานา นานา นานา
เฮ้ยเป็นไง
นา
อืมเป็นไง
นา
สามแหกแล้วถึงสามแหกแล้ว หมดสภาพ
นานา นา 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 นา
ถึงสามแหกอะเป็นไง
จิ๊บจิ๊บ
หืม จิ๊บเหรอ ตอนนี้ถึงสามแหกแล้วเป็นไง ฮะปุย
พูดไม่ออก
หืม
โอ้โหพี่ฟุกวันนี้ไหมเนี่ย
โคตรหิวอ่ะ โคตรเหนื่อยอ่ะบอกตรงโคตรเหนื่อย
ทำแรก
ทำแหกแหกเลยอ่ะโคตรแหกอ่ะ อันนี้แค่ ช่วงประมาณแปดโมง ทำแหกนะทำแรก
ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล
หวานเลย ว่าแล้วทำไมต้องหวานเพราะเหนื่อย ไงไหวไหม
ไหว
สองนิ้วทีสองนิ้วที
ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ ฤดูกาล เมฆฝนที่คอยซัดเข้ามา ค่ำคืนเดือนมิถุนา คิดถึงวันคืนผ่านมา ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ งดงามไปหมด
ไง ไหวไหม ใกล้แล้ว
ไม่ไหวก็ต้องไหว ยังไม่ถึง
นี่เป็นยอดเขานะ แต่ยังไม่ถึงหลังแปเลย โอ้โห สุดจริง มาถึงสักที ยอดภูกระดึง โหสุดบอกเลยว่าสุดๆอันนี้เรากำลังจะไปที่พัก ไป นี่นะครับต้นสน เราจะไปหาสนเดียวดาย อุ้ยยังไง โอเคไหม
มาถึงครับ
ฟังเขาเล่าไม่เท่าเราสัมผัสเอง เราเน้นลุยครับไม่เน้นซุย ถ้าพูดถึงหลังแปเส้นทางการเดินง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว เดินมาสักพักเราก็จะผ่านสวนเดียวดายแต่เดียวดายหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นใครๆก็แวะถ่ายรูปด้วยกันแทบทุกคน ดูแล้วคงไม่เหงาอ่ะ
อยากจะเดินตามกาลเว
และเราก็มาถึงจุดลานกลางเต็นท์สักที จากหลังแปมาถึงจุดนี้ก็เกือบประมาณสามกิโล ในที่สุดก็ถึงสักที
ไปทางที่มีให้ไป
อันนี้เราก็ประมาณตีสี่แล้วกำลังจะไปที่ ว่าไงโอเคไหม
ฮะ <chuckles> โอ้โหจิ๊บจิ๊บ
สุดสุด สุดสุด สุด
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย วันนี้เราก็จะทัวร์กันให้ยับเลย กลับมาค่อยนอนอย่างเดิม เมื่อวานนอนตายเลย โอ้ยฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะหนาวมาก โอเค มาครั้งแรกก็ต้อง ลุยลุยเสี่ยงเสี่ยงกันหน่อย นี่มีป้ายละ ผานกแอ่น แอ่น ไปงี้ มาถึงผานกนกแอ่นแล้ว
ทิ้งฉันไว้ปล่อยลงที่กลางทางได้ไหม หากเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงจะทน ไม่ไหว แค่อยากจะพัก ได้ไหม ให้ฉันเดินทางตามใจ ไปจากความคิด วุ่นวาย โยนมันทิ้งไป สักวัน
หลังจากที่เราดูพระอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้าที่ผานกแอ่น เราก็กลับมาที่พัก หามื้อเช้ากินกันก่อน หลังเรากินมื้อเช้ากันเสร็จแล้ว เราก็เดินทางกันต่อ เพราะระยะทางแต่ละที่ที่เราจะไปอ่ะ อีกไกลเลย และเราก็พยายามจะเดินให้ครบทุกจุดตามที่เราตั้งใจแล้วหวังไว้ มาดูกันว่าจะครบไหม
ติดอยู่กับงานและเงิน ทุกวันฉันต้องเดิน ต่อไป ออกไปมองโลกกว้างใหญ่ เบื่อแล้วชีวิต ที่วุ่นวาย ได้โปรดทิ้งฉันไว้ ปล่อยลงที่กลางทาง ได้ไหม
เราก็มาถ่ายจุดจบ
หากเป็นแบบนี้ต่อไป
สวยงาม หิมะสวยงาม
ฉันคงจะทน ไม่ไหว แค่อยากจะพัก ได้ไหม ให้ฉันเดินทางตามใจ ไปจากความคิด วุ่นวาย โยนมันทิ้งไป สักวัน ก็อยากจะพัก ได้ไหม ให้ฉันเดินทางตามใจ ออกไปเจอเส้น ทางใหม่ เบื่อแล้วชีวิตที่วุ่นวาย ได้โปรดทิ้งฉันไว้ ปล่อยลงที่กลางทางได้ไหม หากเป็น
วันนี้โอเคไหมโอเคอะ
สนุกวันนี้สนุก
สนุก
สนุกมาก สนุกมาก
กาลครั้งหนึ่งมีฉันและเธอ กาลครั้งหนึ่งที่เราได้เจอเหมือนความฝันกาลครั้งหนึ่งเมื่อเธอต้องไปฉันเข้าใจ ยังเก็บไว้แม้จะไกลแสนไกล การถนนแห่งใดตอนสุดท้ายต้องมีเลิกลา อ่านหนังสือเล่มใดมีหน้าแรกและบทสุดท้าย ชีวิตเราเหมือนกันทุกๆสิ่งต้องจากฉันเข้าใจ และยอมรับมัน กอดหัวใจตัวเองแม้เธอไม่กลับมา กอดหัวใจตัวเองแม้มันต้องช้ำและกอดหัวใจตัวเองแม้มันต้องมีน้ำตาปล่อยให้กาลเวลาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเอง
งามไส้เราเดินถ่ายรูปมาเรื่อยจนเกือบถึงผาหล่มสัก แบตกล้องดันหมด แบตโทรศัพท์ก็เกือบจะหมด ดัน ลืมหยิบแบตสำรองมาอีก กรรม เราจึงทำได้เพียงได้แค่เก็บภาพ ทริปครั้งนี้เราเตรียมตัวพลาดมาก พลาดมากจริงๆ หลังจากเราเก็บภาพจุดอันซีนที่ผาหล่มสักภูกระดึง เราก็เตรียมตัวลงกลับที่พัก เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งพอดี ตอนนี้เรากำลัง เดินลงจากผาหล่มสัก เนื่องจากมีการผิดพลาดนิดหน่อย แบตหมด แล้วก็ ขาเจ็บ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกมากที่ว่า แย่จริง เพราะว่า เราไม่ เตรียมตัวไม่ดีพอ แต่มาแล้วก็ต้องเอา เอาให้ถึง ค่อยลงกันไป ไม่รู้จะถึง ตรงที่เราพักหลังแปกี่โมง แต่ก็ ถือว่าคุ้มกับครั้งแรกภูกระดึง ไฟก็หมด เอาเรื่อง นี่ครับ เตรียมตัวมาไม่ดี จริง และเราก็มาถึงเต็นท์ที่พักเป็นเวลาเกือบตีสอง จากผาหล่มสักหนึ่งทุ่มครึ่ง อากาศหนาวมาก ไม่ไหวละ ขอนอนก่อน เช้าเจอกัน ทางกลับละ สุดยอดจริงๆ วันนี้ ทริปนี้ไม่ใช่เดือนนี้ เออเว้ย เขากล้องไง บ๊ายบายภูกระดึงหน่อย บ๊ายบาย ปุยมาถึงก่อน ไม่ไหว
อยากจะเดินตามกาลเวลา
โหขา ขาพี่ก้าวไม่ออกเลยเมื่อกี้
เหมือนกันขาก็พลิกลงที่ผม
โอ้โห โอ้โหขา
โอ้ยใจแวบเลยผม
ป้า
ขาเลย
ป้ายังถามเลยถามพี่ว่าไหวปะเนี่ย เขาเห็นพี่ขาจะเกินขาก็ก้าวอยู่แค่นี้เนี่ย ภูกระดึง บ๊ายบาย ธรรมชาติผันแปรในทุกขณะ ความเปลี่ยนแปลงมีอยู่ในทุกวัน วันดีๆก็มีได้ในทุกวัน แค่เพียงเราจะมองเห็นมันหรือไม่เท่านั้น ไม่มีอะไรบนโลกที่ไม่เสื่อมสภาพตามกาลเวลา ชีวิตของเราก็เช่นกัน จงทำทุกวันให้มีความสุข